ทิพย์อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ทิพย์อยากรวย ไม่อยากให้แม่เก็บของเก่า ไม่อยากให้พ่อต้องไปทำงานหนัก ทิพย์ก็เก็บของเก่ากับแม่เนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กจนจบอยู่ประมาณม.2 ม.3 นะคะทุกคน เดินเก็บของเก่ากับแม่ช่วยเหลือแม่ด้วย จนวันหนึ่งนะคะทุกคน ทิพย์ได้มาเจอพี่กุมภาเจอในกลุ่มกลุ่มหนึ่งทิพย์ก็เลยเข้าไปดูเข้าไปศึกษา แล้วทิพย์ก็ตัดสินใจว่าทิพย์จะเชื่อผู้ชายคนนี้แบบ 100%คุณกุมภาคือใครตอนนี้พี่กุมภาก็คือเจ้าของ Droprich นะสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่รู้นะคะ รายได้ของทิพย์เกือบจะ 40,000 แล้วค่ะวันนี้เห็นไหม 39,140 บาทแล้วค่ะ เดือนนี้วันนี้วันที่ 25 แต่รายได้ทิปแตก 2 ล้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ 24 แล้ว อันนี้เป็นแบบ real time นะ เนี่ยทุกคนเห็นเวลาไหมวันที่ 25 เดือน 8 เนี่ย แล้วรายได้อาทิตย์นี้วันอะไรก่อน ยังไม่ถึง 3 วัน 2 วันครึ่ง ทำเงินกับ Droprich ไป180,000แล้วรายได้รวมที่ทิปได้กับบริษัทมีรายได้รวม ภายในระยะเวลา 240 วันหรือ 8 เดือนเนี่ย9ล้าน5จะแตก 10 ล้านแล้วค่ะ ทีนี้ขอสอบถามหน่อยค่ะทุกคน ใครที่พร้อมอยากเรียนรู้การสร้างรายได้จาก Droprich แล้ว ว่าทิปเนี่ยบริษัททำอะไรยังไงบ้าง ทำไมตัวทิปเองเนี่ยมีรายได้ 24 วันรายได้ทิปแตกไปที่ 2 ล้านบาทแล้วจาก Droprich
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่มีรายได้ 5,000 ขึ้นมาวันนี้มาแชร์หน่อยนะ
อ่ะให้ดูรายได้ตอนนี้นะคะ 57,000เพิ่งจะ3 ทุ่มครึ่ง
วันนี้19,000
เมื่อวาน5,200ครับพี่
เย็ดโดวันนี้เท่าไหร่ 4,000
ใช่
คือวันนี้ก็ได้ประมาณ 4,000 กว่าเนี่ยค่ะ
เมื่อวานได้7,900ค่ะบอสของวันนี้ 4,690แล้วค่ะ
โอ้วันนี้ได้11,000 10,700อ่ะได้เท่าไหร่ละบอกแนะนำไปดิ
หมื่นกว่าบาทค่ะ แต่เพิ่งตื่นนะ
ต้าทำไม
เป็นคนลาวค่ะ มาทำธุรกิจ Droprich ได้วันนี้ก็ 46 วันแล้ว ได้กำไรมาทั้งหมด1,300,000กว่าบาทแล้วนะคะ
อันนี้รายได้ อันนี้รายได้วันที่หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูรายได้ อันนี้รายได้วันที่หนึ่ง วันที่สองก็13,000เนี่ย แล้วมา13,000นะ5,000มา12,000มาเรื่อยๆ มันก็มีมากสุดประมาณหมื่นเท่าไหร่ หมื่นเดี๋ยวนะ มันนี่วันนี้วันที่16มากสุด
อ่าฮะ
15,000 ปลาย